สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้คนรักธรรมชาติ จะไปเที่ยว สวนน้ำที่หนองตาเฮงนะครับ แต่ปรากฏว่า วันนี้แพเต็ม ก็เลยไม่ได้เที่ยวนะครับ ขากลับ ก็ เดินทางจะกลับแล้ว แต่เผอิญว่าตามมาสะดุด กับบ้านหลังหนึ่งนะครับ ซึ่งสวยงามมากนะครับ ก็คือบ้านหลังนี้นะครับ เลยเดินเข้าไป สอบถามเจ้าของบ้าน ปรากฏว่า วันนี้พ่อบ้านเขาไม่อยู่ ทราบว่าพ่อบ้านเป็นคนทำบ้านหลังนี้นะครับ แต่ว่า
อันอันนี้เธอเอาโซนบ่หรือยังไงหรือเธอเอา
ก็ขออนุญาตแม่บ้านเขาถ่ายทำคลิป
โอ
นะครับ
้
แม่บ้านก็อนุญาต แต่บอกว่า พอดีว่าบ้านมันรก เพราะว่าไม่ได้เก็บไม่ได้อะไรจากเสื้อผ้าก็ยังรกรุงรังอยู่ แต่ผมก็บอกว่าไม่เป็นไรครับ เพราะผม มาถ่ายทำคลิปเฉยๆ ไม่ได้เอาความสวยงามนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับพี่น้องครับ เสียดายที่ไม่เจอคนที่สร้าง นะครับ นี่ฮะก็จะมีห้องห้องนอนหนึ่งหนึ่งห้อง นะครับ แล้วก็ห้องก่อนถึงห้องนอนก็จะมีห้องโถงหนึ่งห้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านนะครับ เอ่อหน้าบ้านนะครับ บ้านหลังนี้ทั้งหมด เสาหลักก็จะมีอยู่แปดเสานะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมพาพี่น้องเดินเข้าไปดู นะครับ มีทั้งหมดแปดเสา รูปทรงก็ ดูเรียบง่ายดีนะครับ ผมสนใจก็เลยว่าจะไปขอทราบไอเดียเขาสักหน่อย แต่ก็ โชคไม่ดีที่พ่อบ้านซึ่งเป็นคนสร้างบ้านหลังนี้ไม่อยู่นะครับ แต่ว่า ได้ขออนุญาตเข้ามาถ่ายทำนะครับ ข้างในก็จะเป็น ตรงนี้จะเป็นที่นั่งเล่นนะครับ ส่วนด้านบนฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ
อันอันนี้เธอเอาโซนบ่หรือยังไงหรือเธอเอา
ห้องนอน นะครับ
โอ
ห้น้าห้องนอน นะครับ หน้าห้องนอนก็คือล็อกนี้ นี่ฮะที่ผมกำลังจะเห็นนี่ฮะ ก็จะเป็นที่ ล็อกหนึ่งที่เป็นห้องโถงนะครับ แล้วก็อีกล็อกหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ จะมีบันไดขึ้นนะครับ นี่ครับคือบันไดขึ้น พอขึ้นไปก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะครับหนึ่งชั้นนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีบันไดขึ้นไปอีกหนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็ ด้านหน้าก็จะเป็นห้องนอนนะครับ แต่ก่อนจะถึงห้องนอนก็จะเป็นห้อง อ่า ห้องว่างๆอยู่ บ้านหลังนี้ กระทัดรัด นะครับ กระทัดรัดแต่เรียบง่ายนะครับ ดูแล้วสบายตานะครับผมตั้งใจจะมาสอบถาม คนที่เขาทำบ้าน ก็คือพ่อบ้านนะครับ ว่าเขามีไอเดียอะไรและก็จะใช้งบประมาณเท่าไหร่ แต่โชคไม่ดีที่เขาไม่อยู่วันนี้ก็เลยพลาดไปครับพี่น้องครับ เอาละครับ วันนี้ก็ต้องขอลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนไว้พบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
พอตาชงมันมีเพลงครั้งกรีดบ้าน
อันอันนี้เธอเอาซูนบ่หรือยังไงหรือเธอเอา
ศูนย์
โอ้
แฟนกี่โบพอดีเลย ไปจูนใส่ไปตื้อครั้งไปเจอรถไถทมจูนบางก็จูรถไถจูจ้า จ้าด้วยแต่
บ้านด้วยเนาะ
จ้าบ้านมันนอกก็เตียวเตียว
แปด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด เราอยู่แต่ตูมเดียวแปดต้น แปดต้นไหน